สวัสดีค่ะ อ้ออลิส ปิดปี้ปิด ทุกคนน่าจะรู้จักทัชกันดีอยู่แล้วนะคะ แต่รู้ไหมว่าทัชทำอะไรบ้าง เราคือผู้ผลิตเสื้อกีฬามามากกว่า 1 ล้านตัว ให้กับหน่วยงาน ร้านค้าและงานกิจกรรมทั่วประเทศ แต่เราไม่ได้มีแค่เสื้อกีฬานะคะว่าสั้นเรายังมีเสื้อยืดพิมพ์ลายตอบโจทย์ทุกกิจกรรม เริ่มต้นเพียงตัวละ 70 บาท หรือจะเป็นอ c เซสซอรี่และสินค้าพรีเมียม ทั้งหน้ากาก กระเป๋า ผ้าพันคอ ผ้าพันถูกกระเป๋า แก้วน้ำ หมอน เข็มกลัด เยอะมาก ๆ เลยค่ะ จะแจก จะขายก็ได้หมดเลยค่ะ นอกจากนี้เรายังมีบริการ OEM เป็นฐานการผลิตให้กับแบรนด์ชั้นนำผู้ช่วยทางธุรกิจ เปลี่ยนความคิดเป็นเงินล้าน เยอะขนาดนี้ต้องการอะไรอีกไหมคะ เยอะนะเราเนี่ย